สวัสดีครับ ผมนายเศรษฐนัยพ่วงลา อาจารย์ประจำแผนกวิชาช่างยนต์ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักสูตรช่างยนต์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบทางด้านเทคโนโลยียานยนต์ หากกำลังมองหาอาชีพที่มั่นคง และมีความต้องการในตลาดแรงงานอยู่ตลอดเวลา หลักสูตรช่างยนต์อาจเป็นคำตอบที่ดีสำหรับนักเรียนก็ได้ การเรียนช่างยนต์ไม่เพียงแต่จะช่วยให้นักเรียนสามารถซ่อมแซม และดูแลรถยนต์ และเครื่องยนต์ได้อย่างมืออาชีพเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถทำงานในหลากหลายสายงาน เช่น การทำงานในอู่ซ่อมรถ ศูนย์บริการ อุตสาหกรรมยานยนต์ หรือแม้กระทั่งการทำงานกับบริษัทผลิตรถยนต์ หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ รวมทั้งการเปิดธุรกิจซ่อมรถเป็นของตัวเอง ในหลักสูตรจะได้เรียนรู้ทักษะหลาย ๆ อย่าง เช่น การแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์ การเช็คระบบไฟฟ้า ระบบหล่อลื่น การซ่อมแซม ระบบต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ รวมถึงทักษะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ไม่เพียงแต่แค่การเรียนรู้จากเทคนิค แต่การเรียนหลักสูตรช่างยนต์ยังเสริมสร้างทักษะทางด้านการแก้ไขปัญหา การทำงานเป็นทีม และการบริการลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้ การเรียนหลักสูตรช่างยนต์จะมีการเรียนทั้งในห้องเรียน และในโรงงานจริง ดังนั้นนักเรียนจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง โดยการทำงานกับเครื่องยนต์จริง ๆ ซึ่งเป็นการจะช่วยให้พัฒนาทักษะและความมั่นใจในการทำงาน หลังจบจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีแล้ว นักเรียนสามารถเลือกเรียนต่อในสายงานที่เกี่ยวข้องได้ เช่น เทคโนโลยียานยนต์ วิศวกรรมเครื่องกล หรือสามารถเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองได้ ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีของเรา ยังเข้าร่วมการแข่งขันรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามอเตอร์ชาเลนจ์กับทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ รวมถึงการจัดอบรมการขับขี่ปลอดภัย ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนน หรือผู้ขับขี่ยานพาหนะอย่างถูกต้อง ดังนั้นหากนักเรียนมีความสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านยานยนต์ หรือกำลังมองหาอาชีพที่มีอนาคตและมีความมั่นคง การเลือกเรียนหลักสูตรช่างยนต์อาจเป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับนักเรียน สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าอาชีพช่างยนต์ไม่ใช่แค่การซ่อมแซมเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ให้มีความปลอดภัยและมีความสุข และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับเส้นทางที่ตัวเองเลือก
หมายเลข ยี่สิบเจ็ด กิตติพัฒน์สร้อยประดิษฐ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรี เราไปดูโค้งแรกก่อนครับ เพราะว่าการแข่งขันรายการนี้ โค้งแรกครับ โอ้โห มาสวยตั้งแต่จุดสตาร์ทแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแนะนำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อคือเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลในวันนี้ครับ ครับผมหลักสูตรนี้นะครับก็ออกแบบมาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนักศึกษาในการประสานความรู้ ด้านคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ กับการบริหารธุรกิจ โดยที่การพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการจัดการและการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในองค์กรต่างๆ ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญต่อการเติบโต และการขับเคลื่อนธุรกิจของประเทศ หลักสูตรของเราจะช่วยนักศึกษาเข้าใจถึงการใช้ระบบสารสนเทศ การจัดการฐานข้อมูล และการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆครับ นอกจากนี้นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ การใช้งานแอปพลิเคชัน และระบบต่างๆ ที่ช่วยให้นักศึกษาสามารถตัดสินใจในทางธุรกิจได้ดีขึ้น รวมไปถึงการเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีในการสร้างกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ทันสมัยและเป็นปัจจุบันครับ การเรียนในหลักสูตรนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยพัฒนาทักษะทางความคิดและทางเทคนิคให้กับนักเรียนนักศึกษา แต่ยังทำให้นักเรียนนักศึกษาเข้าใจถึงการบูรณาการระหว่างเทคโนโลยีและการดำเนินงานในทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนักศึกษาในการทำงานที่หลากหลายในอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการเงิน การตลาด การจัดการ การเขียนโปรแกรม การพัฒนาเว็บไซต์ รวมถึงการพัฒนาองค์กรที่นักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสเข้าไปฝึกประสบการณ์ทางการทำงาน หรือได้มีโอกาสเข้าไปทำงานนั่นเองครับ หลังจากที่นักศึกษาเรียนจบในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หรือเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีแล้ว นักศึกษายังสามารถเลือกเส้นทางการศึกษาต่อในระดับชั้นปวส หรือระดับชั้นปริญญาตรี หรือจะเลือกเส้นทางในการทำงานที่หลากหลาย ที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีและธุรกิจได้ เช่น นักบริหารธุรกิจ นักวิทยาการคอมพิวเตอร์ นักเทคโนโลยีสารสนเทศ นักการตลาดดิจิทัล หรืออาจจะเป็นนักวิศวกรรมข้อมูล สำหรับผู้ที่มีความสนใจในโลกของเทคโนโลยีและธุรกิจ นี่คือโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นเส้นทางอาชีพ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสอีกมากมายในอนาคต สำหรับนักเรียนที่มีความสนใจที่อยากจะมาเรียนในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หรือเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรี สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก วิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิวพงษ์ณพล ครูแผนกช่างไฟฟ้า วิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรี ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การแนะนำหลักสูตรช่างไฟฟ้า ก่อนอื่นเลย หากนักเรียนกำลังมองหาทางเลือกในการศึกษา ที่จะเปิดโอกาสและสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับตัวเอง ผมเชื่อว่าหลักสูตรช่างไฟฟ้าคือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม นักเรียนก็คงรู้ดีว่าในยุคปัจจุบันนี้เทคโนโลยีต่างๆ มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในบ้านเรือน อุตสาหกรรม หรือแม้แต่ระบบสาธารณูปโภค การมีทักษะไฟฟ้าถือเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง อาชีพช่างไฟฟ้าไม่ได้มีแค่การติดตั้ง หรือซ่อมแซมเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบไฟฟ้าในระดับที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่นการออกแบบ การติดตั้งพลังงานทางเลือก หลักสูตรช่างไฟฟ้าของเราเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในด้านงานไฟฟ้า อยากทำงานที่มีทักษะเฉพาะทาง และต้องการสร้างอาชีพที่มั่นคงในอนาคต นักเรียนที่จบใหม่กำลังมองหาสายอาชีพ หรือกำลังตัดสินใจ สาขาช่างไฟฟ้าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ในหลักสูตรช่างไฟฟ้าของเราเริ่มเรียนรู้พื้นฐานระบบไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้งานไฟฟ้ารวมไปถึงการติดตั้ง การซ่อมบำรุง การตรวจสอบระบบไฟฟ้า เพื่อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรายังสอนให้ใช้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับงานไฟฟ้า การอ่านแผนผังไฟฟ้า รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน เมื่อนักเรียนจบจากหลักสูตรนี้ นักเรียนจะมีทักษะและความรู้ที่ทำงานได้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น บริษัทที่รับเหมางานไฟฟ้า งานในภาคอุตสาหกรรมโรงงาน หรือแม้แต่เปิดธุรกิจของตัวเองในฐานะช่างไฟฟ้าอิสระ หลังจากจบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีแล้ว หากนักเรียนต้องการพัฒนาตัวเองไปในด้านวิศวกรรมไฟฟ้า หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง นักเรียนสามารถศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีในหลายสาขา เช่น วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมพลังงาน วิศวกรรมควบคุมระบบอัตโนมัติ หากนักเรียนพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง และก้าวไปสู่เส้นทางสายอาชีพที่มั่นคง ในโลกที่เต็มไปด้วยโอกาส อย่ารอช้า มาเรียนรู้และเติบโตร่วมไปกับเรา ในวิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรี หลักสูตรช่างไฟฟ้า ยินดีต้อนรับครับ หากคุณสนใจ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับหลักสูตร หรือการสมัครเรียน สามารถติดต่อเราได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงราตรีฉาสันเทีย หัวหน้าสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีก วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกที่เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่น่าสนใจและตอบโจทย์ความต้องการของตลาดในยุคปัจจุบัน ถ้านักเรียนกำลังมองหาทางเลือกในการศึกษาต่อที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ในโลกธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วิชานี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับนักเรียนที่ต้องการเรียนต่อในระดับปวช และปวส ค่ะ สาขาธุรกิจค้าปลีกได้ทำความร่วมมือกับบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน นักเรียนที่เลือกเรียนสาขาวิชานี้จะได้รับทุนการศึกษาจากทางบริษัททุกเทอม เป็นทุนต่อเนื่องระดับ ปวช ปวส จนจบปริญญาตรี รูปแบบการเรียนการสอนจะเป็นรูปแบบทวิภาคี คือการเรียนและการฝึกควบคู่กันไป ในระดับ ปวช จะเป็นการเรียนทฤษฎี สาม เดือน ฝึกปฏิบัติ สาม เดือน สลับกันไปเรื่อยๆ จนจะจบการศึกษา ส่วนในระดับ ปวส จะเป็นการเรียน หนึ่ง ปี ฝึกปฏิบัติ หนึ่ง ปี โดยในระหว่างฝึกปฏิบัติ นักเรียนจะได้เบี้ยเลี้ยงในการฝึกประสบการณ์ทุกเดือนนักเรียนจะได้ฝึกภาคปฏิบัติที่เซเว่นใกล้บ้าน นักเรียนได้เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญในสายงาน ตั้งแต่ระดับพนักงานผู้ช่วยไปจนถึงระดับผู้จัดการ ได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในการทำงานจริง เช่น การจัดการร้านค้า การบริการลูกค้า การขายสินค้า การชงเครื่องดื่ม การทำเบเกอรี่ และการใช้เทคโนโลยีในการจัดการค้าปลีกอีกด้วยค่ะ หากนักเรียนมีความสนใจในการตลาด หรือการทำธุรกิจของตัวเอง วิชานี้จะช่วยให้นักเรียนมีทักษะที่จำเป็นในการบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในวิชาธุรกิจค้าปลีก นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ การวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดที่ช่วยดึงดูดลูกค้าและการเพิ่มยอดขาย การใช้เทคโนโลยีในค้าปลีก เช่น ระบบการขายออนไลน์ การใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ หรือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า หลังจากที่เรียนจบวิชานี้ นักเรียนจะมีทักษะและความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายอาชีพ เช่น ผู้จัดการร้านค้าปลีก นักวิเคราะห์การตลาด เจ้าของธุรกิจค้าปลีก ผู้เชี่ยวชาญด้านการขายออนไลน์ ผู้จัดการการตลาด และในสายการศึกษาเป็นคุณครูหรืออาจารย์ก็ได้เช่นกันค่ะ การเรียนในหลักสูตรธุรกิจค้าปลีกจะช่วยให้นักเรียนพร้อมสำหรับการทำงานในอุตสาหกรรมที่มีความท้าทายและโอกาสมากมาย เรามั่นใจว่านักเรียนที่จบหลักสูตรนี้ นักเรียนจะมีทักษะความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ถ้าหากนักเรียนสนใจติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆนักเรียนทุกคน วันนี้พี่มีเรื่องราวดีๆจะมาฝากสำหรับใครที่กำลังมองหาเส้นทางการเรียนต่อในอนาคต มีงานรองรับ และต่อยอดไปสู่อนาคตที่สดใส วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสาขาการบัญชีในระดับปวชกันค่ะ
บัญชีเป็นหัวใจสำคัญของทุกธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเล็กๆ หรือบริษัทขนาดใหญ่ ทุกที่ต้องการคนที่มีความรู้ด้านการเงินและบัญชี ดังนั้นหากน้องๆนักเรียนเลือกเรียนสายนี้ จะไม่มีวันตกงานแน่นอนค่ะ ในหลักสูตรปวช สาขาบัญชี น้องๆนักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เช่น การบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย การคำนวณต้นทุนและกำไร การยื่นภาษีและกฎหมายธุรกิจ และการใช้โปรแกรมบัญชีคอมพิวเตอร์ค่ะ
จบปวชสาขาการบัญชีแล้ว น้องๆ สามารถเลือกได้ทั้งทำงานและศึกษาต่อ ด้านการทำงานเช่น เป็นพนักงานบัญชี ผู้ช่วยนักบัญชี เจ้าหน้าที่การเงิน หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ด้านการศึกษาต่อ สามารถศึกษาต่อในระดับปวส ปริญญาตรี สายบัญชีหรือบริหารธุรกิจ เพื่อต่อยอดเป็นนักบัญชีมืออาชีพ และเป็นที่ปรึกษาทางการเงินได้ค่ะ
หากน้องๆนักเรียนเป็นคนที่มีความสนใจเรื่องตัวเลข มีความละเอียดรอบคอบ และอยากทำงานในสายงานที่มั่นคง มีโอกาสก้าวหน้า สาขาการบัญชีคือคำตอบที่ใช่ค่ะ วันนี้โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว อย่ารอช้า มาเริ่มต้นเส้นทางสู่ความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ หากดูวิดีโอนี้แล้วสนใจเรียนกับเรา สามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ